สวัสดีครับแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ ในศึกรามเกียรติ์ก็ คงจะอีกหลายปีนะผมว่ากว่าผมจะ มาเล่าสู่แฟนเพจฟังเพราะว่า ได้ทีละ สามนาทีสี่นาทีเองนะครับนะแต่ก็ถือว่านะเป็นเรื่องสนุกนะมีคนมาเล่าให้ฟังก็น่าสนุกดี นะครับบางทีเอาอ่านเอาเองก็สนุกมั่งแต่ก็ ไม่เท่ากับฟังคนอ่านบางทีก็อาจจะแย้งคนอ่านเฮ้ยคนเล่าว่าอาจจะไม่ถูกนะไม่อะไรนะนะครับ เมื่อวานก็ได้กล่าวถึงเรื่อง นะครับ ในเรื่องมาท้าวมาลีวัคผมนะครับนะ มาลีวัคผมได้ได้กลายเป็นท้าวมาลีวราชรังสรรค์เพราะว่าท่านนั้นเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต นะพระอิศวรก็เลย ประทานชื่อให้ท่านท้าวมาลีวราชนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับบทต่อมาก็จะเป็นในเรื่องอ่ะดีวลำยักษ์ศรีอีกแล้วแหละครับโอ้โห ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอ่าลูกๆหลานๆวงพรมลงมาเนี่ย อ่าก่อเหตุก่อผล ก่อเหตุก่อผลสร้างเรื่องสร้างราวมาตลอดนะครับทำให้อิศวรพระนารายณ์นี้ก็จะต้องออกมาป้องปรามปราบปรามอยู่เรื่อยๆนะครับนะมาจะกล่าวบทไปถึงตีบุรมยักษ์ศรี ครอบครองโสรถธานี ไม่รู้อยู่ตรงไหนโสรถที่แถวอยู่แถวว่า อ่าอยู่แถว พุทธคยาไม่ทราบว่ามีไหมนะครับแถวอินเดีย มีอานุภาพเกรียงไกรทั่วทั้งทศทิศ เข็ดขาม ขั้นครามไม่ต่อฤทธิ์ได้จึงคิดดำริติไปด้วยใจอหังการอะไร นี่ก็เหมือนกันครับตีบุรัมนี่ก็คิดไป อยากจะได้ฤทธิ์เดชอยากจะได้วิชาอาคม อยากจะไปลุย ไว้ลุยกับพระอิสุก็ลุยกับพระนารายณ์ ว่าพระนารายณ์ไม่ฆ่าตายก็ ไปอานะครับก็บำเพ็ญกองกูล ทั้งหมดอยู่ได้ทั้งหมดอยู่เจ็ด ปีเจ็ดวัน นะครับทำให้พระอิศวรนี่ต้องเดือดร้อนลงมาเอ้ยนี่มันทำอะไรเจ็ดปีเจ็ดเดือนมันอยากได้อะไรวะ พระอิศวรท่านก็เลยลงมาถามเฮ้ยมึงอยากได้อะไร เมื่อนั้นพระอิศวรบรมรังสรรค์เสด็จเหนือแก้วแพรวพลัน ในสวรรค์พิมานอลงกรณ์พร้อมด้วยฝูงเทพอนงนาถ บำเลอบาทเป็นสุขสโมสรดังดาวล้อมดวงสสิธร ให้บันดาลร้อนสิ้นทั้งอินทรีย์จึงเล็งทิพเนตรลงมาดู ก็เห็นอสูรยักษ์ศรีตั้งกำกิจพิธีใกล้ที่ สารภูชลทานนี่แหละครับนะ ก็เพราะความอยากได้ความอยากมี พอได้มาแล้วแค่นั้นนะพระอิศวรท่านก็ลงมาถามเฮ้ยไอ้สุยักษ์มึงอยากได้อะไรนักหนามาทำอย่างนี้ ก็เลยบอกว่าเนี่ยอยากจะได้ อยากจะได้พร อยากจะได้พรกับอืม อยากจะได้พรให้มีฤทธิไกร เมื่อนั้นตีบุรมสิทธิศักดิ์ยักษาได้ฟังจึงลืมในยนาเห็นเจ้าโลกาก็ยินดีน้อมเสียมลงถวายอภิวาท เทพบาทพระอิศวรเรืองศรีทูลว่าข้าเพียรมาทั้งนี้ จะขอพรให้มีฤทธิไกรถึงหฤทักษ์จักกิจ อย่าให้ล้างชีวิตข้าได้พระองค์ผู้ทรงภพใดภูวนัยจงได้โปรดปราน นี่แหละครับบำเพ็ญอยู่ถึงเจ็ดปี เจ็ดปีเจ็ดวันพระอิศวรท่านก็รู้อย่างนั้นเอา ท่านก็ให้ อาพร ก็ให้พรให้พรมีศักดาวลาลิภูประสิทธิ์ให้แก่ยักษา แต่เองครองยุติธรรมมาอย่าย่ำยีรกาให้เดือดร้อน สิ่งใดชั่วอย่ากลัวกรรมจงจำซึ่งคำกูสอน จึงจะเป็นศรีสวัสดิ์พร ในนครโสรธานี โอ้นะครับพอแค่นั้นแหละครับโอ้โหไอ้เจ้า ไอ้ตีบุรัมนี่พอได้ พรจากพระอิศวรมาแค่นั้นแหละครับโอ้โหดีใจสุดๆเลย ดีใจสุดๆเลย พระอิศวรท่านให้พรเสร็จแล้วท่านก็นั่งโค อันนั้นเรียกโคพญาอุสุภราช เพ่นผาดขึ้นไปยังเวหาก็ดันหมอกออกกีบเมฆาตรงมายังวิมานโลจี นี่เลยครับตอนที่ตีบุรัมเป็นยักษ์ ของเมืองสุรส เป็นตอนหนึ่งที่สนุกสนานนะครับนะก็ขอพรพระอิศวรท่านก็ให้มาแต่พอได้แค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย สร้างกรรมทำเข็นโอ้โหสารพัดสารเพเลยเดี๋ยวจะเล่าตอนต่อไปว่าไอ้นี่มันไปทำอะไรมั่งทำให้เดือดร้อนนะครับ